คลิปต่อเนื่องนะคะ หลังจากที่เราได้เงินมา 570 บาท เราก็จะทำการถอนโดยกดตรงที่ถอนเงินนะคะ จากนั้นให้เราไปกดที่ถอนนะคะ แล้วก็ถอนเงินเข้าไปที่ True Money นะคะ เสร็จแล้วค่ะ นี่ก็คือถอนได้แล้วนะคะ ขั้นตอนที่ก่อนหน้านี้เนี่ย ใครที่ยังไม่มี True Money ก็ให้ไปสมัครที่ True Money ก่อนนะคะ ส่วนใครที่มีพร้อมเพย์ก็ถอนเข้าพร้อมเพย์ได้เลยค่ะ และนี่ก็เป็นยอดเงินที่เราถอนมาจาก TikTok นะคะ 570 บาทนะคะ เข้ามาใน True Money ซึ่งเราก็สามารถที่จะถอนเข้าไปที่ธนาคารหรือไปที่พร้อมเพย์ได้เลยนะคะ ปุ้ยเลือกที่จะถอนเข้าธนาคารนะคะ ซึ่งให้เพื่อนๆทำในขั้นตอนต่อไปได้เลย นั่นก็คือกดโอนเงินค่ะ เลือกธนาคารที่เราต้องการจะโอนนะคะ อันนี้เลือกธนาคารกสิกรนะคะ แล้วก็ใส่หมายเลขบัญชี และจำนวนเงิน ซึ่งการโอนเข้าธนาคารเราจะต้องเสียค่าธรรมเนียม 15 บาท เพราะฉะนั้นเคสนี้เราจะต้องโอนไปที่ 555 บาทนะคะ แต่ว่าพอดีคิดไม่ทันก็เลยโอนไปที่ 550 บาทเท่านั้นค่ะ อีก 5 บาทก็เหลือไว้ที่ True Money นะคะ เสร็จแล้วก็โอนเงินเข้าบัญชีธนาคาร ให้รอเงินเข้าภายใน 2 ชั่วโมงค่ะ กดปุ่มตกลงนะคะ จะเห็นได้ว่าก็จะมีการโอนเข้านะคะ แล้วก็ยืนยันการโอนนะคะ ซึ่งก็จะมีรหัส True Money ให้เรายืนยันการโอนนะคะ ซึ่งก็จะเข้าธนาคารเรียบร้อย มันก็จะมี message เข้ามา เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆไปตรวจสอบที่สลิปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสลิปธนาคารหรือสลิป True Money นะคะ แล้วก็ message ที่ส่งเข้ามานะคะ หวังว่าเพื่อนๆทุกๆคนคงจะทำกันได้นะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้แอดมินในการทำคลิปใหม่ๆ ด้วยนะจ๊ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีจ้า